สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับชาวงานทะเบียนหรือชาว Schoolmis ทุกท่านค่ะ วันนี้ครูนาจะมาแชร์ประสบการณ์การใช้โปรแกรม Schoolmis หรือโปรแกรมระบบบริหารจัดการชั้นเรียนในหมวดสำหรับครูประจำวิชาค่ะ โดยโปรแกรม Schoolmis นี้นะคะ ได้รับการพัฒนาจากสำนักนโยบายและแผนการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้โรงเรียนได้ใช้ในการออกปอพชนิดต่างๆ ให้เป็นไปตามระเบียบและรูปแบบที่ถูกต้อง สามารถใช้งานได้จริง โดยเฉพาะปอพหนึ่งและปอพสาม ข้อมูลจะถูกนำไปเก็บไว้ในคลังระบบของสำนักนโยบายและแผนในรูปแบบออนไลน์ด้วยนะคะ สามารถเรียกดูย้อนหลังได้นะคะ ค่ะ วิธีการใช้งานค่ะ ก็ง่ายๆนะคะ เพียงคุณครูเข้าลิงก์ประจำเขตนะคะ ซึ่งส่วนนี้นะคะ สนผ.ก็ได้มีการแยกนะคะ แยกลิงก์นะคะ ประจำเขต แต่ละเขตเนี่ยจะมีชื่อลิงก์ที่แตกต่างกันไปนะคะ เพื่อความสะดวกในการเข้าใช้งานนั่นเองนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ เมื่อเข้าเว็บไซต์เข้ามาแล้วนะคะ คุณครูประจำวิชาก็จะล็อกอิน user ของครูประจำวิชาเองนะคะ ย้ำนะคะ ตรงนี้ไม่ใช่ user เดียวกับแอดมินนะคะ แอดมินเนี่ยจะใช้ user ในการจัดการบริหาร ภาพรวมนะคะ ตัวนี้เนี่ยเราจะเป็น user ของครูประจำวิชานะคะ โดยแอดมินเนี่ยจะต้องจัดการนะคะ ใช้ user admin เนี่ยเข้าไปจัดการกำหนดชื่อผู้ใช้รหัสผ่านให้กับคุณครูในโรงเรียนก่อนนะคะ แล้วก็นำรหัสเนี้ยให้กับคุณครูนะคะ เมื่อคุณครูล็อกอินเข้าไปแล้วนะคะ ครูประจำวิชาล็อกอินเข้าไปแล้ว ก็จะพบข้อมูลวิชาที่คุณครูสอนนะคะ ที่คุณครูสอน ชั้นที่คุณครูสอนนะคะ พอเข้ามาเนี่ย คุณครูสิ่งแรกที่คุณครูต้องทำนะคะ เช็คเลยค่ะ ปื๊ดปื๊ดปื๊ดครบไหมอ่ะถ้าในหน้าแรกเนี่ยไม่มีนะคะ คุณครูก็ไปดูหน้าที่สองค่ะ จะอยู่ด้านล่างขวามือก็จะมีให้คลิกไปหน้าถัดไป คุณครูบางท่านอาจจะปรากฏสองหน้าหรือสามหน้าก็ได้ กรณีที่คุณครูสอนเยอะนะคะ สอนหลายห้องสอนหลายวิชาก็จะเยอะหน้าหน่อยนะคะ หลังจากเข้ามาตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ เมื่อเราตรวจสอบแล้วนะคะ ย้ำเลยนะคะ ขอให้คุณครูตรวจสอบวิชาที่สอนห้องเรียนระดับชั้นจำนวนนักเรียนรวมถึงรายชื่อให้เรียบร้อยก่อนทำการกรอกคะแนนค่ะ หากมีข้อผิดพลาดให้แจ้งไปยังแอดมินระบบประจำโรงเรียนทันทีนะคะ ซึ่งวิชาเนี่ย รหัสวิชา วิชา นะคะ ชื่อคุณครูที่เข้าสอน ชั้นเรียนต่างๆเนี่ย แอดมินจะต้องเป็นคนกำหนดให้นะคะ แล้วก็กำหนดให้ถูกต้องตามโครงสร้างที่คุณครูกำหนดลงไปในปภนะคะ ปภของนักเรียนเลยนะคะ ในโครงสร้างหลัก แอดมินจะต้องตรวจเช็คให้ดีนะคะ ว่ากำหนดให้ตรงหรือไม่ เพราะถ้าคุณครูถูกกำหนดให้ไม่ตรงเนี่ย อย่างเช่นคุณครูระบุว่า อ่า คณิตศาสตร์สอง ใช่ไหมคะ ในปภของโครงสร้างปภของคุณครูเนี่ย ระบุว่าคณิตศาสตร์สอง แต่เวลาคุณครูแอดวิชาให้กับครูประจำวิชาค่ะ ครูแอดมินแอดเนี่ย บอกแค่คณิตศาสตร์เฉยๆ อย่างเงี้ยค่ะ เวลาครูประจำวิชากรอกเนี่ย คะแนนอาจจะเพี้ยนได้ เกรดอาจจะไม่ขึ้นนะคะ ตรงนี้สำคัญนะคะ แอดมินต้องตรวจสอบให้ดีนะคะ เอามาตรวจสอบให้ดีว่าตรงหรือไม่นะคะ ส่วนครูประจำวิชาเองก็ต้องรักษาผลประโยชน์ของตัวเองด้วยเช่นกันนะคะ ถ้ามันไม่ตรงคุณครูรีบแย้งเลยค่ะ ชื่อนักเรียนไม่ครบนะคะ ชั้นเรียนหายไป ห้องนี้วิชาหายไปนะคะ เพราะถ้าคุณครูไม่ตรวจสอบไปชัดเจนแล้วคุณครูกรอกฝืนกรอกไปเนี่ย มันสูญเปล่านะคะ เมื่อแอดมินแก้ไขเนี่ยอาจจะหายไปหมดเลยก็ได้นะคะ ระวังให้ดีค่ะ ค่ะ เมนูถัดไปนะคะ ตรงแก้ไขคะแนนเต็มค่ะ ตรงนี้ทำอะไรบ้างนะคะ อยากให้คุณครูเข้ามาดูก่อนที่จะกรอกคะแนนนะคะ ก็คือเป็นโครงสร้างการเก็บคะแนนในรายวิชาของคุณครูนั่นเองนะคะ ให้คุณครูปรับคะแนนตามต้องการหรือตามหลักสูตรโรงเรียนของคุณครูได้เลยนะคะ ซึ่งในรูปแบบเนี่ยก็จะเป็นภาพรวม หนึ่งร้อย คะแนนนะคะ ซึ่งของประถมเนี่ยมันจะเป็น อ่า ไม่ได้เป็นรายเทอมนะคะ จะเป็นรายปีนะคะ คุณครูก็ใช้ดุลวินิจนะคะ ตามหลักสูตรของโรงเรียนเลยนะคะ อาจจะหารสองหรือจะคูณหรือจะอะไรนะคะ คุณครูก็พิจารณาดูนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เมื่อคุณครูบันทึกนะคะ อ่ะ ขออนุญาตย้อนกลับไปใหม่นะคะ ตรงนี้เมื่อคุณครูบันทึกการเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะ ถ้าป สี่ นะคะ รหัสวิชาเดียวกัน คุณครูมีสี่ห้อง ถูกไหมคะ คุณครูแก้ไขแค่หน้าเดียวค่ะ เขาก็จะอัปเดต อ่า อีกสามห้องที่เหลือนะคะ ให้เลยโดยอัตโนมัติ คุณครูไม่ต้องเข้ากรอกทุกห้องนะคะ แก้ที่เดียวค่ะ เขาจะปรับให้หมดเลยนะคะ ต่อมานะคะ เมื่อเราปรับเรียบร้อยแล้วนะคะ เข้าสู่เมนูบันทึกคะแนนนะคะ การบันทึกคะแนน เราก็สำหรับประถมนะคะ ตรงที่คุณครูนาวงไว้นะคะ สีแดงนะคะ ตรงลูกศรสีแดงตรงนั้นคุณครู อ่า ระดับประถมคุณครูไม่ต้องเลือกนะคะ ไม่ต้องปรับในส่วนนี้เลยค่ะ ค่ะ เมื่อเรียบร้อยแล้วคุณครูก็เข้าไปบันทึกผลคะแนนนะคะ ในวิชาที่คุณครูต้องการได้เลยค่ะ เมื่อเข้าไปแล้วนะคะ อยากให้สังเกตนะคะ วิธีการกรอกนะคะ คุณครูกรอกอ่ะ เจ็ด เจ็ด หก เจ็ด อ่ะ สังเกตนะคะ ปลายภาคคือครั้งที่ห้า อ่ะ กลางภาคครั้งที่ห้านะคะ คุณครูกรอกปุ๊บนะคะ สอบแก้ตัว ถ้ามีนะคะ การแก้ตัวมันควรจะมากกว่าคะแนนกลางภาคนะคะ ค่ะ แต่ถ้าเด็กๆไม่ได้มีการสอบ ให้ใส่ศูนย์นะคะ สังเกตนะคะ ใส่ศูนย์ จะมีศูนย์อยู่ในช่องแก้ตัวกลางภาคกับครั้งที่เก้า ครั้งที่เก้าเนี่ย ประถมจะไม่มีนะคะ ช่องมันเกินมาให้คุณครูเติมศูนย์ไปนะคะ หากไม่เติมจะเกิดอะไรขึ้นมาสังเกตค่ะ ถ้าคุณครูลบตรงแก้ตัวกลางภาคออกนะคะ ศูนย์ไม่มีเห็นไหมคะ คุณครูสังเกตตรงช่อง จี พี เอ กับช่องรวมตรงท้ายนะคะ อ่ะ ครั้งที่เก้า ครูนาลบออกเกิดอะไรขึ้นเห็นไหมคะ ผลมันเพี้ยนค่ะ นะคะ ผลมันเพี้ยนค่ะ มันไม่กรอกให้นะคะ เพราะฉะนั้นกรอกให้ครบนะคะ ค่ะ หากต้องการปรับตารางคะแนนนะคะ อันนี้ย้ำอีกครั้งนะคะ ให้ไปปรับที่ไหนคะ ที่ตารางการปรับคะแนนระหว่างภาคนะคะ ปลายภาคได้นะคะ ตามหลักสูตรที่กำหนดนะคะ แล้วแต่ตรงนี้แล้วแต่แต่ละโรงเรียนนะคะ จะไม่เหมือนกันนะคะ เมื่อคุณครูกรอกแล้ว กรอกเสร็จแล้วบันทึกครบหมดแล้วนะคะ มันไปที่ไหนคะ ค่ะ มันจะเข้าไปสู่ระบบแบบของปภค่ะ นะคะ อย่างตรงนี้เนี่ยคุณครูกรอก อ่า วิชาคอมพิวเตอร์นะคะ เสร็จแล้วของนักเรียนคนนี้เสร็จแล้ว พอแอดมินเนี่ยเขาไปดูในส่วนของปภเนี่ย เขาก็จะเห็นเลยนะคะ ผลการเรียนจะเข้าไปปรากฏเลย ถ้ากรอกครบก็จะขึ้นครบหมดเลยค่ะ ทุกวิชาค่ะ แอดมินก็จะตรวจสอบได้นะคะ สำหรับนักเรียนนะคะ ในหน้านี้นะคะ สำหรับนักเรียนถ้าเกิดคุณครูกรอกปลายปีการศึกษานะคะ คุณครูกรอกครบหมดแล้วทุกวิชานะคะ ระบบ Schoolmis เนี่ยเขาก็จะมีระบบให้นักเรียนเนี่ยดูผลการเรียนออนไลน์ได้ จะเป็นในรูปแบบของปพหกนะคะ สามารถที่จะให้แอดมินโรงเรียนเนี่ยนำโค้ด source code นะคะ ไปแปะที่เว็บไซต์ของโรงเรียนนะคะ ไปแปะที่เว็บไซต์ของโรงเรียนแล้วนักเรียนเนี่ยก็ใช้เลข สิบสาม หลัก หรือเลขประจำตัวประชาชนในการค้นหาผลการเรียนเกรดของคุณครูคนไหนที่ประกาศแล้วกรอกเสร็จแล้วเนี่ย นักเรียนก็จะเห็นผลการเรียนของวิชานั้นเลยค่ะ ซึ่งเหมาะสมกับ ยุคสถานการณ์โควิดแบบนี้เป็นอย่างยิ่งนะคะ เราต้องปรับตัวให้เข้ากับโลกนะคะ ให้เข้ากับสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ ค่ะ ก็จบแล้วนะคะสำหรับ อี พี หนึ่งนะคะ การกรอกผลการเรียนสำหรับครูประจำวิชาในโปรแกรม Schoolmis นะคะ ผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้นะคะ เพื่อนๆคนใดมีทริคมีเทคนิคดีๆหรือคำแนะนำนะคะ ประการใดก็แจ้งกันมาได้เลยนะคะ และอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe อยู่ใน YouTube ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ จะพยายามทำคลิปนะคะ แชร์ประสบการณ์มาให้อีกนะคะ ในหมวดต่างๆที่เกี่ยวกับ Schoolmis นะคะ ใครอยากได้อะไรเพิ่มเติมในหมวดไหนนะคะ ก่อนนะคะ ลอง ลองคอมเมนต์มานะคะ เดี๋ยวถ้ามีเวลาเนี่ยจะมาทำให้นะคะ เพราะว่าใน อ่า เท่าที่ผ่านมาเนี่ย มี อ่า การสอบถามมาค่อนข้างเยอะนะคะ ถ้ามีเวลาก็จะทำให้นะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย